เตรียมใจให้พร้อมเพราะข่าวร้อนแรงนี้กำลังจะพลิกโฉมการใช้งานอุปกรณ์พกพาของคุณ TCL 60NXTPAPER และ TCL Tab สิบ แอล Gen สี่ พร้อมให้สัมผัสและครอบครองแล้ววันนี้ที่ร้าน BaNANA ทั่วทุกมุมประเทศมาดูกันว่าทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ หลังจากสร้างความฮือฮาและดึงดูดสายตาจากผู้ใช้จำนวนมากในงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ไทยแลนด์โมบายเอ็กซ์โป ดอท คอม สแลช TCL Mobile ได้ประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ สอง รุ่นใหม่ อย่างเป็นทางการคือ TCL 60NXTPAPER และ TCL Tab สิบ แอล Gen สี่ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป บริษัท เอ เด จำกัด ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสมาร์ทโฟน สมาร์ทดีไวซ์รวม ถึงเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของแบรนด์ TCL Mobile เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช วอฟโฟน ดอท เน็ต สแลช แท็ก สแลช ที ซี เอล ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีหน้าจอและอุปกรณ์เชื่อมต่อได้เริ่มจำหน่ายสินค้าทั้งสองรุ่นนี้หยอก หางเต็มรูปแบบแล้ววันนี้พร้อมโปรโมชั่น ลดราคาและของแถมมากมายที่ร้าน BaNANA และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น มาลองเจาะลึก TCL 60NXTPAPER สมาร์ทโฟน รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมนวัตกรรม NXTPAPER Display เฉพาะของ ที ซี แอล ซึ่งช่วยลดแสงสีฟ้า และแสงสะท้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้การใช้งานสบายตาและใกล้เคียงธรรมชาติ ราวกับการอ่านหนังสือหรือเอกสารบนกระดาษจริงๆ นี่คือสิ่งที่คนรักการอ่านหรือทำงานหน้าจอเป็นเวลานานจะรักเลยล่ะ วางจำหน่ายในราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง เฉดสีสวยงามคือ Dark Black สีดำเข้ม และ Off White สีขาวสะอาดตา และที่สำคัญคือภายในกล่องยังมีของแถมเคส ที พี ยู มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท รวมถึงสิทธิพิเศษเพิ่มเติมเช่นกา รับประกันเพิ่มจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีเพื่อความอุ่นใจยิ่งขึ้นประกันจอแตกนาน ถึง เก้าสิบ วัน ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่คาดคิดชุดของแถม เจ็ด ดี Set Box ที่ประกอบด้วยอุปกรณ์เสริมต่างๆ สำหรับการใช้งานได้หลากหลาย และ Power Bank ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มที่แม้อยู่ท่ามกลางการเดินทางหรือแม้แต่ขณะทำงานหนัก รวมมูลค่าของแถมทั้งหมดกว่า สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทำให้คุณได้คุ้มค่าเกินราคาที่จ่ายไปแน่นอน แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดการถกเถียง หลายคนอาจสงสัยว่าทีมงาน ที ซี แอล จะพัฒนา NXTPAPER Display ให้รองรับฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่าง การปรับแสงอัตโนมัติ หรือไม่เพราะบางแบรนด์คู่แข่งเริ่มนำเทคโนโลยีคล้ายๆกันมาใช้แล้ว และนี่อาจเป็นโอกาสให้ ที ซี แอล ยกระดับความเป็นผู้นำได้อีกขั้น ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์คือ TCL Tab สิบ แอล Gen สี่ แท็บเล็ตขนาดกระทัดรัด ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการเรียนรู้และความบันเทิงในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอเล่นเกม หรือทำงานสายครีเอทีฟใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ในทุกสถานการณ์เช่นขณะเดินทางหรือนั่งเรียนออนไลน์ที่บ้าน โดยมีให้เลือก สอง รุ่น เพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันรุ่น Wi-Fi วางจำหน่ายในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับฟรีของแถมประกอบด้วยเคส ที พี ยู ที่ปกป้องหน้าจอได้ดี เจ็ด ดี Set Box สำหรับเสริมประสบการณ์การใช้งานและ mini fan ที่ช่วยระบายความร้อนขณะใช้งานนานๆระวอ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่เน้นใช้งานภายในบ้านหรือที่ทำงาน และรุ่น แอล ที อี ที่ราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็มาพร้อม free item เดียวกันแต่เปลี่ยนเป็น Power Bank หมื่น เอ็ม เอ เอช แทน Mini Fan รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เหมาะกับคนที่ชอบพกพาและต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ได้ทุกที่โดยไม่ต้องพึ่ง Wi-Fi นี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป แท็บเล็ตขนาดนี้กำลังกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับนักเรียนและผู้ใช้ทั่วไป เพราะใช้งานได้นานด้วยแบตเตอรี่ที่ทนทานและราคาที่เข้าถึงได้แต่คุณคิดว่ามันจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างกล้องที่ดีขึ้นหรือ อโหมดประหยัดพลังงานที่ฉลาดกว่านี้หรือไม่ นี่อาจเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง เพราะบางคนเห็นว่า ที ซี แอล ควรจะลดราคาให้เข้าถึงง่ายขึ้น เพื่อแข่งขันกับแบรนด์อื่น ๆ ในตลาด ทั้งสองรุ่นนี้พร้อมให้คุณสัมผัสและเป็นเจ้าของได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ที่ร้าน BaNANA สาขาที่เข้าร่วมรายการทั่วประเทศ รวมถึงตัวแทนจำหน่าย TCL Mobile และช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น BaNANA Shopee Lazada และ TikTok Shop เพื่อความสะดวกในการเลือกซื้อ TCL Mobile TCL Thailand TCL หกสิบ NXTPAPER TCL Tab สิบ Gen สี่ TCL เอช ที ที พี เอส colon slash slash waffle net slash tag slash tcl slash แล้วคุณล่ะ คุณเห็นด้วยกับการออกแบบและฟีเจอร์ของ TCL หกสิบ NXTPAPER และ TCL Tab สิบ แอล Gen สี่ หรือไม่คิดว่าทีมงานควรปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม เพื่อให้โดนใจผู้ใช้มากขึ้น หรือแม้แต่ข้อถกเถียงเรื่องราคาที่อาจสูงไปสำหรับบางคน มาร่วมพูดคุย และแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างกันเลย